ค่ะและเมื่อแผนที่จะโค่นล้มรัฐบาลประชาธิปไตยเพื่อแก้กติกาการเลือกตั้งใหม่หวังทำลายฐานเสียงของพลังพรรคการเมืองให้อ่อนแอลงเหมือนเมื่อ 30 ปีก่อน แต่มาถึงตอนนี้ก็ยังไม่สำเร็จนะคะจนต้องหันไปอาศัยองค์กรอิสระเข้ามาล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ให้ได้แต่ก็กลับยิ่งทำให้เห็นชัดถึงขบวนการสมคบคิดมากขึ้นและอาจจะยิ่งเกิดกระแสตีกลับมากขึ้นเช่นเดียวกันติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์ คอลัมน์ชกคาดเชือก เรื่องสมคบคิดโค่นยิ่งลักษณ์ ปกติคำว่าทฤษฎีสมคบคิดนั้นมีความหมายในเชิงลบ เป็นคำอธิบายพวกที่พยายามจะผูกโยงเหตุการณ์ต่างๆเข้าด้วยกัน ให้กลายเป็นเรื่องเดียวกัน โดยหนักไปทางจินตนาการ ซึ่งไม่มีเหตุผลรองรับ ยกตัวอย่างคดีสังหารนายเอกยุทธ์อัญชันบุตร ซึ่งวางตัวเป็นคู่ขัดแย้งกับทักษิณและรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ครั้นพอถูกสังหารแล้วคดีคลี่คลาย โดยจับกุมคนขับรถกับเพื่อนได้พร้อมพยานหลักฐานและคำรับสารภาพว่าลงมือด้วยประสงค์ต่อทรัพย์คือรีดเงิน 5 ล้านบาท บวกกับความแค้นที่ผู้ตายไปไล่แฟนสาวออกจากงานก่อนหน้านั้น แต่พวกตรงข้ามรัฐบาลไม่ยอมรับข้อเท็จจริงที่เป็นแค่คนรถและแค่ประสงค์ต่อทรัพย์ พยายามจะยืนยันว่านายเอกยุทธ์ขัดแย้งกับรัฐบาล ดังนั้นต้องตายด้วยเรื่องการเมืองแน่นอน ส่วนที่คนรถยอมสารภาพก็อ้างว่าเพราะได้รับการว่าจ้างให้เป็นแพะ เบนคดีให้เป็นเรื่องเล็กๆ แต่คนฆ่าจริงๆเป็นคนมีสีที่เชี่ยวชาญ รับใบสั่งทางการเมือง แม้รูปคดีจะกระจ่าง พยานหลักฐานรองรับชัดเจนหมดว่าเป็นฝีมือคนขับรถแน่ๆ แต่ก็ยังพยายามหยิบจุดเล็กจุดน้อยมาขยายให้กลายเป็นเรื่องว่าฆ่าเพราะการเมืองให้ได้ ผูกโยงเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้าด้วยกัน นี่แหละคือตัวอย่างของทฤษฎีสมคบคิด ที่สำคัญคือผู้ต้องหาที่ต้องติดคุกไม่ได้ประกันตัว แถมถูกจับกุมทั้งพ่อแม่และเพื่อนสนิท อีกทั้งต้องขึ้นศาลเตรียมรับโทษร้ายแรงถึงขั้นประหาร กลับสารภาพว่าฆ่าเองจริงๆ ไม่เคยแสดงอาการโวยวายว่าเป็นแพะเลยแม้แต่ครั้งเดียว พนักงานสอบสวนพาไปชี้ศพก็สามารถชี้จุดได้ พาไปชี้จุดโยนทรัพย์สินทำโน่นทำนี่ ก็ชี้ได้อย่างตรงคำให้การแทบทุกจุด ถ้าหากถูกว่าจ้างให้มาเป็นแพะแล้วต้องติดคุกไม่ได้ประกันตัวพ่อแม่ก็ต้องเข้าคุกด้วย เช่นนี้แล้วยังจะปิดปากไม่ซัดทอดคนจ้างวานไปทำไม ถ้ามีคนมาว่าจ้างจริง ป่านนี้แผนต้องแตกกระเจิดกระเจิงไปแล้ว จนบัดนี้ทฤษฎีสมคบคิดในคดีเอกยุทธ์ก็เงียบหายไป พร้อมๆกับความจริงที่ว่าผู้ต้องหาต้องก้มหน้าขึ้นศาลโดยคดีก็ยังไม่มีอะไรพลิกผันยังเป็นแค่ฝีมือคนขับรถที่ประสงค์ต่อทรัพย์เช่นเดิม ทฤษฎีสมคบคิดเพื่อจะหยิบคดีนี้ให้กลายเป็นผลทางการเมืองกลายเป็นมุกแป๊กไปในที่สุด อย่างไรก็ตามในวิกฤตการเมืองพยายามโค่นล้มรัฐบาลประชาธิปไตยในขณะนี้ได้มีการหยิบยกทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมาอธิบายปรากฏการณ์ทางการเมือง โดยทีมยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยชี้ว่ามีการสมคบคิดกันตั้งแต่ผู้ก่อม็อบพรรคประชาธิปัตย์และองค์กรอิสระรับลูกกันเป็นทอดๆเพื่อจะล้มการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์และล้มรัฐบาลประชาธิปไตยให้ได้ การหยิบยกทฤษฎีสมคบคิดมาอธิบายปรากฏการณ์ทางการเมืองนี้ดูมีเหตุมีผล เพราะกระบวนการโค่นล้มทางการเมืองเปิดหน้าเปิดตาออกมาหมดเห็นได้ต่อสายตาประชาชนวงกว้างว่ามีการร่วมรู้เห็นสมคบคิดกันอย่างแน่นอน เห็นได้เลยว่าม็อบที่ออกมาชุมนุมก็มาแบบเส้นใหญ่อีกแล้วคือองค์กรต่างๆที่มีอำนาจหน้าที่พากันให้การคุ้มครองกันอย่างประเจิดประเจ้อ ฝ่ายรัฐบาลสรส.กรมสอบสวนคดีพิเศษและตำรวจ ไม่ว่าจะจับกุมส่งฟ้องหรือใช้กระบวนการกฎหมายใดๆก็ถูกสกัดกั้นแทบทุกเรื่อง กระบวนการต่างๆในบ้านเมืองแสดงการปกป้องม็อบแล้วยังลงมือเล่นงานฝ่ายรัฐบาลอย่างชัดเจนอีกด้วย แม้แต่ฝ่ายกองทัพซึ่งวางตัวเป็นกลางและปฏิเสธไม่เข้ามาแทรกแซงทางการเมือง จนทำให้กระแสปฏิวัติรัฐประหารกลายเป็นฟืนเปียกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะแสดงท่าทีดุดันกับฝ่ายเสื้อแดง จนถูกตั้งคำถามกลับไปว่า แล้วที่ม็อบกปปส.ไม่เคยมีท่าทีดุดันแบบนี้จากฝ่ายกองทัพให้เห็นเลย อีกทั้งเมื่อสถานการณ์ความขัดแย้งผ่านมาถึง 4 เดือน จนกระทั่งม็อบเริ่มฝ่อลง จำนวนผู้ชุมนุมหดน้อยลง ทำให้มีข้อสรุปได้ชัดเจนแล้วว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์มีความชอบธรรมในทางการเมือง และยังได้รับการสนับสนุนจากประชาชนฝ่ายประชาธิปไตย จนไม่สามารถใช้กระบวนการม็อบมาล้มรัฐบาลได้อีกแล้ว กระบวนการล้มรัฐบาลจึงต้องส่งผ่านไปยังองค์กรอิสระต่างๆ กลไกต่างๆ องค์กรและกลไกเหล่านี้จึงต้องเริ่มทำหน้าที่ร่วมกันล้มรัฐบาลอย่างเอาเป็นเอาตาย ยิ่งเปิดหน้าเปิดตัว ยิ่งรองรับกรณีที่พรรคเพื่อไทยระบุว่ากำลังมีกระบวนการสมคบคิดเพื่อเล่นงานการเลือกตั้งและรัฐบาลนั้น จึงไม่ใช่ทฤษฎีเพ้อเจ้อเลื่อนลอย แผนสมคบคิดอาจทำให้หลายคนนึกถึงสมคิด เพราะเคยส่งข้อมูลความเคลื่อนไหวของม็อบเทือกผ่านทางไลน์ได้แบบอย่างรู้ล่วงหน้า หรือนึกถึงสมชัยที่สามารถฝันผ่านเฟซบุ๊กถึงการตัดสินอะไรต่อมิอะไรได้อย่างแม่นยำอีกเช่นกัน เข้าตำรารู้ด้วยกันสมคบคิดกันหรือไม่ เป็นเรื่องที่ประชาชนส่วนใหญ่ใช้วิจารณญาณพิจารณากันได้ เพราะข้อเท็จจริงในวิกฤตการณ์ครั้งนี้ชี้ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ยึดหลักกฎหมายหลักรัฐธรรมนูญและหลักประชาธิปไตย ทำให้มีความชอบธรรมสามารถยืนสู้กลางมรสุมอย่างไม่ถอยและอย่างไม่ล้ม จนกระทั่งกระบวนการม็อบกลายเป็นฝ่ายพ่ายเพราะก่อกระแสอย่างไรฝ่ายคนขับรถถังก็ไม่ยอมออกมาตามนัด เพราะคนสั่งเคลื่อนรถถังเล็งเห็นพลังของประชาชนอีกฝ่ายที่ยังปกป้องรัฐบาลอย่างเหนียวแน่น แถมนานาชาติทั่วโลกล้วนยื่นมือมาร่วมโอบอุ้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างอบอุ่นยิ่ง แผนจะโค่นรัฐบาลประชาธิปไตยนำการเมืองไปแช่แข็งเพื่อไปแก้กติกาเลือกตั้งใหม่ หวังทำลายฐานเสียงของพลังพรรคการเมืองให้อ่อนแอเหมือน 20-30 ปีก่อนจึงยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นเสียที บัดนี้จึงต้องอาศัยมือไม้อื่นเข้ามารุมเพื่อจะล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ให้ได้ พร้อมๆกับส่งคำขู่และยื่นคำขาดว่าควรตัดสินใจลาออกเพื่อเปิดทางให้มีรัฐบาลคนกลางเข้ามาแทน แล้วจะรับประกันว่าตระกูลชินวัตรจะยังอยู่ในเมืองไทยได้ต่อไป แต่นายกยิ่งลักษณ์ไม่ยอมรับข้อเสนอและไม่สนในคำขู่ถือว่าตนเองอยู่บนหลักกฎหมายเป็นฝ่ายถูกต้อง แต่ฝ่ายตรงข้ามซะอีกที่ทำผิดกฎหมายทุกประการ อีกทั้งหากจะถูกล้มด้วยกระบวนการองค์กรอิสระ ก็พร้อมจะยอมให้เชือดดีกว่ายอมลาออกตามคำขู่ ดังที่ใช้คำให้สัมภาษณ์ว่าขอยอมตายในสนามประชาธิปไตย นั่นก็หมายความว่า หากจะคิดล้มยิ่งลักษณ์ก็เชิญลงมือกันเอาเอง แต่มือเดียวไม่พอเลยระดมกันหลายๆมือ เลยยิ่งเห็นชัดถึงขบวนการสมคบคิด ปัญหาก็คือยิ่งทำกันมากประชาชนคนส่วนใหญ่ตัวจริงที่เฝ้ามองอยู่จะเกิดอารมณ์ความรู้สึกเช่นไร ยิ่งมีการสมคบคิดมากเท่าไรจะยิ่งเกิดกระแสตีกลับในหมู่ประชาชนมากขึ้น หรือไม่